Cariber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ เมื่อทุกสิ่งในชีวิตมืดมนไปหมด เมื่อผู้คนที่คุณคิดว่าจะอยู่ข้างคุณได้ตลอดจากคุณไป เมื่อฝันของคุณทลายลงไปต่อหน้าคุณ โดยที่คุณทำอะไรไม่ได้เลย และเมื่อมีผู้ใดผ่านมาก็บอกกับคุณว่า คุณทำไม่ได้ เมื่อคุณคิดว่าทุกๆอย่างคงไม่แย่ไปมากกว่านี้แล้ว ขอให้คุณค้นหาตัวเองให้ลึกขึ้น ให้คุณค้นหาพลังที่อยู่ข้างในตัวคุณ ค้นหาความรู้สึกที่ปฏิเสธไม่ได้ เมื่อสิ่งที่เลวร้ายกำลังล้อมคุณไว้ทุกด้าน เมื่อพลังด้านลบกำลังกลืนกินคุณ คุณต้องยืนหยัดสู้กับมันให้ได้ ต้องสู้เพื่อให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยน เพื่อตัวคุณและความฝันของคุณ มันยังไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ พลังที่จะเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดอยู่ในมือของคุณ และจะไม่มีอุปสรรคไหนที่จะพรากมันไปจากคุณได้ ผู้ชนะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากการทำสิ่งที่ง่าย แต่เป็นการทำสิ่งที่ยากให้ดูออกมาง่ายได้ต่างหาก พวกเขาต้องต่อสู้ผ่านความพ่ายแพ้ ผ่านการดิ้นรนที่จะต้องเจอกับเรื่องแย่ๆที่ยากเกินจะจินตนาการได้ โดยไม่หนีมันไป แต่กล้าที่จะยืนรับมันทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องตื่นตัวจัดการกับมันอยู่ตลอด บางครั้งคุณก็แค่ต้องทนมันให้อยู่ ยังไงคุณก็ต้องดิ้นรนต่อไป เมื่อคุณเจ็บก็ต้องก้าวต่อไป ถ้าคุณร้องไห้ก็ยังจะต้องก้าวต่อไป เมื่อไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงจะทำอะไร ก็ขอให้ก้าวต่อไป ไปต่อเรื่อยๆ อย่านั่งลงรู้สึกเสียใจกับตัวเองเด็ดขาด ในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นมัน แต่ทุกเรื่องแย่ๆที่คุณกำลังเจออยู่ณตอนนี้เนี่ย คุณจะโล่งใจที่มันได้เกิดขึ้นในตอนนี้ คุณจะดีใจที่มันแย่ลงไป นั่นเป็นเพราะว่าบทเรียนที่คุณจะได้เรียนระหว่างนั้น คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่ามันจะไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้ คุณจะไม่มีทางรู้เลย ถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นไร้ปัญหา มันต้องถูกกดดัน มันต้องมีความเจ็บปวด มันต้องมีความมืดมิด ไม่ว่ามันจะดูแย่แค่ไหน คุณห้ามหยุดต่อสู้ มันคือการยืนหยัดอย่างยิ่งใหญ่ อย่างกล้าหาญ ต่อสู้กับทุกสิ่ง ถึงอุปสรรคมันจะดูเยอะแค่ไหน คุณก็ต้องหาทางก้าวต่อไป เดินหน้าเข้าสู่ความฝันของคุณ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เพื่อไปไขว่คว้าสิ่งที่ปรารถนา นั่นคือความต่างของผู้ชนะกับผู้แพ้ เมื่อทั้งโลกบอกคุณว่ามันจบแล้ว มันดูไม่มีทางออกอะไรเลย นั่นแหละคือจุดที่คุณจะต้องทุ่มสุดตัว เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองและทั้งโลกได้เห็น ว่าคุณทุ่มเต็มที่ แม้มันจะดูมืดมิดแค่ไหน คุณก็จะหาทางส่องแสงให้ได้ แล้วมันไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะระแวดระวังมากแค่ไหน ชีวิตก็จะเดินเข้ามาตบหน้าคุณได้อยู่ดี แล้วมันจะเจ็บแสบอย่างที่สุด แต่คำถามคือ คุณจะตอบกลับไปได้แรงแค่ไหน คุณจะสู้กลับไปได้แค่ไหน คุณกล้าสู้เพื่อความฝันมากแค่ไหน เพราะถ้านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเหมือนที่คุณพร่ำบอกจริงๆ คุณจะไม่ยอมแพ้ไปตั้งแต่ระฆังยังไม่เริ่มแน่นอน และไม่ว่าจะผ่านไปแล้วกี่ยกก็ตาม คุณก็จะต้องยังคงอยู่ ไม่ว่าบางคนหรือบางสิ่งจะพยายามให้คุณล้มลงไปก็ตาม คุณก็จะสู้กับมันจนผ่านมันไปได้ จนกว่าคุณจะไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้ คุณจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหว ผมอยากให้คุณพูดว่า มันคือความรับผิดชอบของฉัน มันคือชีวิตที่ฉันต้องรับผิดชอบ ฉันต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันเปลี่ยนอดีตไม่ได้ ฉะนั้นฉันจะไม่ไปกังวลกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ฉันจะทำให้ตัวเองยุ่งอยู่กับเส้นชัยและความฝันของฉัน จนไม่มีเวลามาสนใจอดีตที่ผ่านมาไปเลย คุณจะต้องรู้ตัวอยู่ตลอด ไม่ว่าจะวันไหนวันใดก็ตาม คุณจะต้องรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรเพื่อใครอยู่ ผู้พิชิตคือคนที่จะเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ ผู้พิชิตคือคนที่จะเปลี่ยนความเพ้อฝันให้เป็นความจริง เขาคือคนที่จะไม่ยอมแพ้ คือคนที่จะไม่ล้มเลิก เป็นคนที่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เขาคือคนที่ลงมือทำ เขาคือคุณ ความผิดพลาด ความพ่ายแพ้ จะให้คุณสองทางเลือก คุณจะลุกขึ้น หรือคุณจะนอนจมอยู่ตรงนั้น คุณเลือกเอาเองเลย ขอบคุณที่รับฟังครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ แถมยังมีคลังหนังสือขนาดใหญ่ ที่ทุกท่านสามารถเลือกฟังได้อย่างจุใจ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ Spark MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคา 149 บาทเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจรบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ